สวัสดีครับพี่น้อง เอ้า คุณอาเทนหลับเหรอ
เออ สบายดีพี่น้อง
บ่ได้รับดอก
หลับแน่นอน
อืม
พักผ่อนสายตา
เออพักผ่อน
พักผ่อน
เดี๋ยวข้าว แสบตาเจ็บเลย
นี่แหละมันคือกันนี่แหละ
ลม ลม
เป็นไงนะพูดนะเราบ่เห็น
ลมเป่าแสบน้ำตาไหลเลยนะ
เจ็บตายังไงออกแต่เตา
อืม พี่น้อง
แต่จะพีปอบ จะมุม หามารับดอก
สวัสดีพี่น้องเนาะ <laughs> จักสิว่าแนวใด
บ่จ้ะ
ครั้งแรกเด้อนี่ <laughs> มื้อนี้ก็อาวอามา
อืม
หาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ เว้าง่ายง่ายก็คือเพิ่นอยากให้ช่วยหั้นแหละเนาะ แต่ว่าสาวเอื้อยก็บ่เคยถ่ายเคสช่วยเหลือจักเทื่อ ก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยก็ได้ อันนี้ก็คือน้องพ่อสาวเอื้อยเนาะ น้องคิงคิงนี่แหละ อ้ายพ่อน้องมอส น้องอันน้องแม่บ่าวดาว อัน โทรมาบ่ เพิ่นโทรมา มื้อก่อนอัน อันเว้าอยู่เถียงอันแสดงนะ บ่ได้ บ่ได้รู้อิหยังใด <laughs> เราคิดว่าเพิ่น อันอิหยัง เรือนน่ะมีห้องน้ำอิหยังแล้ว ยังบ่มีเลย
อืม
ยังบ่มี
ไฟก็ยังบ่ได้เข้าเลย
ไผก็ยังบ่มี
หลานน่ะเข้าใจว่า เออ ห้องน้ำเพิ่นก็มีไฟเพิ่นก็เข้าแล้วได
เฮายังบ่ได้ฮู้เลย
อืม เราก็รู้หว่างนี้แหละ
สิมีไผรู้
อืม
เราบ่ได้เคยเว้า
อืม
เราเคยเว้า
เฮาก็ยังมีห้องน้ำห้องในไผ
บ่เด้
บ่ไผ
พื้นไผเรียบร้อยเลย
ไผเขาก็ไต่นำเขา ซื้อมานำเรือนน้องสาวนั่นเด้
อืม
เขาเจ้าเขาแหละใส่นำเขาเจ้า
เอาเขาแล้วก็เสียรายเดือน
อืม เขาเจ้าบ่ได้อยู่เราเป็นผู้เสีย
อื
คุณอาวก็ยังกิน
เลี้ยงเอาหั้นเด้
ม
ข้าวอยู่พี่น้องสาวเอื้อยถ่ายก่อน
อืม ห้องน้ำก็บ่มี
ห้องน้ำก็บ่มี
เฮาเราคิดว่ามีห้องน้ำห้องใน
เราล่ะเข้าใจว่ามีห้องน้ำ อันนี้ก็
ของแนวไปบ่ได้อันนั้นจักเทื่อเนาะไปบ่ได้เฮิงเฮ้ย
บ่แล้ว สิมีอิหยังเนาะ
เคสหนัก
คันเราหาเงินได้ก็โฮมให้ลูก
หนักมาก อืม
คือเราเว้าหั้นแหละได้
อืม
แม่นแม่น
มาสิ้นเดือนก็ให้ลูกสิ้นเดือนก็ให้ลูกพ่อก็เฮ็ดงานตีบล็อกได้เทื่อละนิดละหน่อยเด้
อืม
มาก็โฮมให้ลูกของลูกเรียนเนาะ
อืม
เราอยากได้ห้องน้ำบ่ได้ก็บ่ได้อยากได้ตู้เย็นบ่ได้ก็บ่ได้บ่พอสิได้นะอ่าว่าง่ายๆซะ
อืม
พอได้จุกให้แต่ลูกหาเงิน
อืม นี่ก็คือ
อืม
ก็สบาย
อันนี้ขอเว้าตรงตรงเลยแม่น
ก็บ่มีก็เราบ่มีแรงเด้ว่า
บ่ดีก็ให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
บัดเป็นเป็นแนวใหม่ซะแล้ว
ก็บอกเพิ่นให้เจ้าก็ อาการเจ้าเป็นให้เพิ่นช่วยก็ได้
จักแนวใดพี่น้องเอ้ย จักสิ เล่าเหตุการณ์แนวใดให้ฟัง คือเป็นหยังจั่งช่วยเหลือหั้นนะ อือ ว่า ถามว่าเป็นหยังช่วยเหลือนี่คือ แนวใดแหน่ก็สิว่า <laughs> สิเว้าให้ฟังเนาะ อั่น ตอนแรกนั้น เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังดอกอาวนี่นั่น นี่ตาอิหยังก็บ่ได้เป็นอิหยัง บัดนี้แลมีแนวบ่
แม่น
อืม
มีแนวเฮ็ดแล้วก็เจ็บตาเออ
หว่างเดือนหก เดือนหกปีแล้วนี่
เจ็บเราก็ไปปัว
อือ
อืม
ไปโรงหมอตา ไปได้สองคืนมันบ่เซาเจ็บแล้วก็ลงมาแก้อยู่บ้าน ก็จะว่าผิดอยู่ไร่อยู่นา ลงมาแก้แล้วก็ขึ้นไปอีกหกคืน
อืม
โอ้ เซาเจ็บคือเก่าเดะ เพราะว่าเจ็บตาแล้วก็เจ็บหัวใจแน่นขึ้นแหน่
อืม
จั่งผัวเมียบ่มีผู้ใดอยู่ในโรงหมอนี่มันสิน้อยขับมา โอ้ยว่ะ
อืม
เบิดเงินบาดนี้ลงมาว่ะ
เป็นหว่างช่วงปีกายนี่
พากันลงมาอีก มาปัวอยู่บ้าน
คือเว้าตรงตรงเลย อันนี้เว้าเป็นแปนเนาะ
แม่น
แม่
เว้าเป็นแปนเลยอาวเอ้ยว่าเป็นอิหยัง
เว้าความจริงโลด
อื้อ เว้าแจ้งแจ้งโลด
บัดนี้เรามาเบิ่งอยู่บ้านนี่ คนเฮ็ดแหน่ เออ ว่าถืกของเขา
อืมคนใส่ของ
แม่น
ถูกหวาน
อืม
ถูกหวานเขา
เขาใส่หวานตาพางเพิ่นว่า ไปเบิ่งเรือนหินแล้วก็ไปปัวนำเพิ่นได้สิบสามสิบสี่วันแล้วก็เซาเจ็บหน่อยหนึ่ง
อืม
แล้วเพิ่นก็ยาพ่น
ใส่หวาน
ยาพ่นนะ
คนใส่น่ะก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอก คนบ้านเจ้าของ
อืม
มันใกล้เคียง
หากจักสิใช้เฮ็ดหยังก็บ่รู้
แม่น
อืม มันก็บ่มี
อัน เรื่องอาข้อยก็บ่ได้มีอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย อาวอาก็คือเว้าหั้นแหละ ห้องน้ำอิหยังก็บ่มี
คันมีซะก็พอว่าแหล้วเนาะ
คันมีก็ซะก็ไคเฮ็ดใช้ก็ได้
เรือนชานก็บ่ได้แล้วทั่ว
ยังสิว่าอิจฉากันหั้นนะ
แม่น
โอ้
แม่น
ย เราจะ
อันนี้อิหยังก็บ่มี
จักเฮ็ดอิหยังก็บ่มี
คนทุกข์ก็เฮ็ดกัน เราว่าเป็นได้แล้วคนเรา
จักมื้ออยากสิมาถ่ายเรือนให้เบิ่ง
อืม
แม่นแหละ
ให้อาวและตัวหลักก็ได้ อาวเพิ่นนั่นแหละ
ไปปัวเหิงนะ ไปปัวนาหวานสามเดือน เป่าพอแต่เรียบลงตานะ
อืม
แล้วก็ วันศีลยังเจ็บอยู่แล้วก็
อืม
โอ้
เขาใส่หวานใส่อันของ
ไปโรงหมอแล้วเว้ากันแล้วมันสิเจาะออก
ก็เลยตาพี่น้องให้เบิ่งใกล้ใกล้
แม่น
อืม
นะ
ไปโรงหมอนั่น
หมอน่ะเพิ่นจะจกออก
เพราะว่าคันบ่บ่เจาะก็บ่เห็นหุ่งเจาะก็บ่เห็นหุ่งหั้นนะ
ตาอิโตนอาวข้อยเดะ
อืม
เพิ่นอยากให้เจาะ เจาะออกนะ
อืม
เราเลยบ่เจาะ ลงมาอีก กลับลงมา
แล้วให้ช่วยแนวใดแหน่บัดนี้
ไปปัวหมอลาวอีกว่ะ
คือ
แม่น
อยากให้ช่วยเรื่องค่า อั่น
อืม
อันนี้ตานี่แหละพี่น้อง หลักหลักก็ได้
รักษาตาก็เบิดหลาย
แม่น
รักษาตาก่อนคือ
หมื่นเที่ยวไปเที่ยวมา
ตอนนี้อาวข้อยน่ะเว้าตรงตรงเป็นหนี้ เป็นหนี้ในเรือนนี่ก็หกพัน
แม่น
หนี้แม่น้องมอสนี่ก็เท่าใด
เออ
แปดเก้าพัน
เก้าพัน
อืม
อื้อ เพราะหยังเพราะอั่น
เก้าพัน แม่น้องมอสก็เก้า
เอาไปปัวตาแหน่เนาะ
จ้าแม่น
หลักหลักก็คือปัวตา แต่กี้น่ะบ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้อง ไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนำเขาอยู่เป็นช่าง
อืม
อาวก็พอมีรายได้อยู่
ตีบล็อก เฮ็ดบล็อก
ตีบล็อกเฮ็ดบล็อก
อืม
บอก
อืม
แต่บัดนี้แหละ หลังจากเขาใช้ของใช้ อั่น หว่านอิหยังนี่แหละ ตาบ่เห็นหุ่ง
อืม บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้หลายมื้อแล้ว
เลยเฮ็ดหยังบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
แปดเก้าเดือนเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่น นาก็จะบ่ได้เฮ็ดปีแล้ว
มีแต่นั่งแต่นอนอยู่
ข้างซ้ายก็
ไปปัว
ยังบ่เห็นคักข้างซ้ายก็
เห็นแต่
แบบว่า
เออ ยังมัวๆ ลางเทื่อก็มัวนี่
งัว
มันลม คันขี่รถแล้วก็มัวลมเป่า
อืม
โอ้ เพลง จั่งใดก็สิเล่ารายละเอียดให้ฟังเท่าที่จะเล่าได้พี่น้อง
อืม
โอเค สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
อ้อ
อื
สบายดีพี่น้อง
หน้าตาคืออ้ายฮักนี่บ่พี่น้อง
อืม คืออยู่
เหมือนกันเลย
หน้าตาในเรือนคล้ายคล้ายกันเบิด
บ่เห็นหุ่งเลยแม่นบ่อ้ายข้างนี้น่ะ
แม่นบ่รู้เลย
อืม
เมนูมันเป็นสลัวเลยเด้เลย
ขาวเลย
มันขาวขาวสลัวเลยบ่มันแบบมันบ่มีตาดำ
ตาดำบ่มี
อืม
มันสิมีหยังอ่ะหยอดยาสิบกว่าหลอดหยอดลงในตา
เขาไปโรงหมอตาน่ะไปนอนได้สองคืนหยอด
เบิดเท่าใดรักษาตานี่ถามราคา
มันก็ขึ้นไปก็มีเงินหมื่นหนึ่ง
บ่พอ
หมดไปลงมา
ขึ้นไปใหม่อีก
มันเป็นตาบิดน่ะคือมันเจ็บขึ้นมาแล้วก็
ลงมาแล้วขึ้นไปมาอีก
แม่นเจ็บ
ยาวเลย
ยาวเลย
มันบ่ได้เกี่ยวว่าสิอันนั้นอันนี้ถูกดอกพี่น้อง
บ่ได้มี
แม่น
มันแบบว่า
หยังถือเลยนะ
แม่น บ่ได้มีหยังถูก
มันมัวๆแล้วก็ไปเป่า
อืม
เอ้ามันคือเจ็บๆเราอะนะเราก็ลูบอยู่
ไปเป่าแล้วสี่มื้อแล้วมันบ่ได้ข้อยว่าเซา
เจ็บ
ยา
โอ้เป็นจั่งใดเดะตานี่วะมันคือมัวนะ
อืม
เราขึ้นไปโพดมื้อน่ะ
จ่อยแรงเนาะ
แม่นโอ้ยแต่กี้ย่างบ่เป็น
อืมอันนี้น่าจะตุ้ยซ้ำตะกี้แฮงจนย่างเซ
เซ
เอาหักว่าเบิดแล้วเอาหักว่าเบิดสภาพแล้วเอาหักไปจอบนะมีแต่ของแต่ว่าชุดแต่ละมื้อ
แปดเดือนเลย ย่างนี่โอ้ เราไปปัวมันบ่เซาเด้ปัวไสก็บ่เซา
นะเฮาพาย้ายหมอบัดนี้ย้ายหมอไปเรื่อยๆเลยเฮาย่าเฮาลาไปเรื่อยๆ
ไปส่องไสก็มีแต่คนเฮ็ดไปสี่บ่อนมีแต่คนเฮ็ดโอ้ตัดสินใจว่าบาดนี้ขึ้นเหนือว่ะจั่งใดก็ต้องไปถอดแล้วว่ะอืมบ่มีก็ไปรับเงินเขาเจ้าแล้วไปขายมันสี่พันเขาเจ้าเออส่ำนี้พอพังอยู่
อืม
สี่พัน
ไปรับเงินแล้วก็ไปสามโมงแล้วก็ไปไปสามมื้อสามมื้อสามคืนก็ลงมา
อืม ก็กายไปกายมาผู้ใดสิไปรู้เนาะ บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวอิสัง
แม่น
แม่น
บ่รู้คือว่า
บ่ได้เพราะว่าห้องน้ำก็บ่มีใช้
บ่ฮู้
บ่มี
เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าแต่
อืม
ไฟก็บ่มี
กี้แต่กี้นี่ บ่กล้าเว้าเว้านำน้องกะ
บ่กล้าเว้าก็แม่นเพราะว่าเราอยู่ดีมีแรงเนาะหาไปเฮ็ดไปแน่
อืม แม่นก่อนหน้า
แม่นแม่น
เออ
นั้นนะ
แม่น
กวนอันนี้เอา
แม่น
อ้ายเลาก็อยู่ดีมีแรงเลาก็ทำงานได้เนาะ
เรา อยู่มีแรง อือทำงานพอได้ใช้เป็นวันไปโอ้ส่ำนี้ก็ดีแล้วว่ะ
อืม อือ
แต่ว่าเฮาหาไปเรื่อยๆก็พอได้ใช้เนาะ
เออบ่ได้เว้าดอกนำน้องนำนุ่งคิดว่าเออ
เฮาบ่ได้ รบกวนนั่นเด้
บ่ว่าจะดอกอยู่ส่ำนี้ก็พออยู่พอกินว่าให้น้องเพิ่นก็อย่าเพิ่นว่า
อืม ก็แม่น
อืม
บ่ได้ว่ากันดอกว่าอันนั้นนี่เออเราพอได้อยู่ได้กินเออ
หั้นแหละ แม่น เลาก็เลาก็คิดว่าเออก็บ่อยากรบกวน
แม่นแหละ
เพราะว่า
แม่นบ่รบกวน
ตัวเองก็หากินได้ว่าซั้นซะ
แม่น
แต่ตอนนี้บ่รอดแล้ว
กวนน้อง
อืม
บ่รอด
บ่ตาก็บ่เห็นหุ่ง
แม่นบ่
บ่รอด
แม่นแหละไปบ่รอดแหละ
อืม
เก้าเดือนสิบเดือนแม่นพอเฮ็ดหยังก็ยังบ่ได้เดะเฮ็ดหนักก็บ่ได้
ยังบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ้ย
แล้วเราก็มีแรงแล้วเออ
บ่
หั้นเราบ่ได้กินหยังนะคลำบางหั้นน่ะสามเดือน
มีแรงมาประมาณจักวันนะ
ตอนนี้ก็ยังคะลำอยู่บ่
ยาแน่แล้วกิน
เออเริ่มยาคลำเพิ่นให้ยาคลำไปปัวมาแต่เหนือนี่เราไปคาบถอดออกแล้วก็
เริ่มยาเออ แต่กระทาบถอดมา
เพิ่นว่าคลำแล้วบัดนี้อิหยังก็กินเพิ่นว่า
อืม
ถ้าคลำก็คือเบิดแรงแรงจ่อยโซมลงหั้นเด้เออแม่นอันนั้นมันคลำหลายเพิ่นว่าคลำหลายแล้วก็เราบ่มีแรงบาดนี้
ก็แม่นหั้นแหละ
สุขภาพก็ทรุดโทรมลง ซักยานี่สามสิบเข็ม
น้ำเกลือแปดบอกหก
น้ำเกลือแปดปุก บ่มีหยังถอดมาดำปี้ๆเข้า
อืม
เฮาน่ะ
อืม
ไผไปเห็นโอ้ย เขาว่า
ย่างเซ่พู้นแหละ
อือ
อืม
ถอดสโลมนะ
เฮา
ถอดไว้เลยส้มเอา
นอนก็บ่หลับตกกลางวันเป็นไรดอกไป
ของข้อยก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นอิหยังเด้
ย่างไปย่างมาแหละ อือ
ข้อยก็บ่จัก
ช่วงนั้นก็เราก็ได้ยินอยู่ว่า อั่น
แม่น
เจ็บตาเจ็บตาไปโรงหมอหาเราอยู่ไสเบาะ
ว่าเจ้าไปอันผู้ใด
เออเราก็ขึ้นเหนือแม่นบ่
แม่นช่วงเราไป ช่วงเรา
อืมแม่น
เราก็เหนือพอเหนือแม่นบ่
เจ้าบ่ได้อยู่
แม่น
ช่วงเราไปเที่ยวหั้น
ตอนนั้นน่ะ
อืม
ไปเหนือหั้นแม่นบ่
จักอิหยังอิหยาตอนนั้นก็สารพัด
แม่น
ข้อยก็ส่ำปลูกส่ำปุ้ยตอนนั้นน่ะ
ไป นิสัยบ่ดีแล้วก็ไป ไปปัว
ขาดแคลนแรงตอนนี้นะ
แม่น
แม่นแหละ
ตัวใดที่ขาดแคลนแรงนะ
คือเงินนี่แหละใช้จ่ายเอื้อยน้องนะที่ไอ้ชิ้นนี่แหละ
เออแม่ เออเป็นหนี้เป็นสินหลายบ่อน
ที่น้ำป้าเขาเจ้าก็ไปยืมเทื่อที่
แต่เราไปปัวนี่ก็เบิด
ข้าวก็มีกินอยู่
ใดแล้วเนาะ เออเขายังมีกินพอได้กิน
มีก็พอได้กินข้าวก็
อืม
พอได้กินข้าวนะ เออ
หลักๆก็คือการใช้ชีวิต
แม่น
แม่น
พออยู่ได้กินเล็กน้อยแหล้วข้าวก็ เราเฮ็ดนาเนาะ
อยากให้ช่วยอั่น เรื่องห้องน้ำนี่แหละเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็ดาย
อืม ถ้าเป็นไปได้ก็แม่นเรื่องกับไฟหั้น
เราสิได้ใช้ส่วนตัวนะ
กับไฟข้าวหั้น
ไฟ
กับไฟหั้นแหละ
สำคัญ
อืม อันแลไฟ
เราน่ะบ่ได้รู้ บ่เคยมีไฟใช้ อั่น บ่เคยมีไฟเป็นของตัวเองตั้งแต่มื้อที่ปลูกเรือนขึ้นมาพู้น
แม่นตั้งแต่ไผเข้ามาบ่ได้เคยมี
แม่น
ป๊า
ก็มีแต่ใช้นำเขามาตลอดตู้เย็นอิหยังก็บ่มียามแล้งเขาเจ้าอยากกินน้ำเย็นบ่มีเรือนข้อย
ด
อืม บ่มีแล้ว บ่มีตู้เย็น
แนวนั้นติพี่
เออ
อืม เราล่ะบ่รู้เดะ
โอ้
เออ
เนาะ
เขามาถามหาน้ำเย็นใช้น้ำเย็นบ่มีเขาว่าบ่มีตู้เย็น
อืม
บ่มีแหละ
เช้าอันนั้นเด้อีแม่เตียงอันนี้แม่เตียงผู้จิตจ้อยนั่นเด้แล้วก็มึงคือชั่วแท้กูบ่มีผัวกูยังมีตู้เย็น
อืม
ข้อยก็หัวข้อยก็บ่ปาก
อืมบ่ติก็เจ้าแล้วว่ามีแล้วเราบ่มีอือ
ยอมข้อยว่าบ่ได้อันนั้นก็ชั่วก็ยอมชั่วมันบ่มีข้อยว่าแล้วก็หัวแล้วก็เว้าหยอกข้อยเลย
อั่น หลายคนที่เคยเบิ่งคลิปกัน
แม่น
อาจสิคาหน้าคาตาเนาะ เพราะว่า
แม่น
พี่นางเลาก็เคยมาช่วยงานอยู่ตอนนั้นงานศพอีแม่
แม่น
เพิ่นอาจสิเห็นอยู่
มาคือกันแล้วเป็นงาน เป็นงานแล้วก็มา
มาเราก็บ่เคยได้เว้า
เวลามีการมีงานเนาะบ่ได้ขาดดอกอีแม่เนาะ หั้นไปบอกโลด
แม่นบ่ได้เคย
ไปบอกบักส่วงเด้อสู
เออ
คันเลาไปเองบ่ได้ก็
แม่น
ส่วนแล้ว
มีแต่ซุมน้องแหละ
ส่วนแล้ว ส่วนมากนั้นมีแต่ให้ลูกไปบอก
อืม มีค่ะ โอ้โห
ยอมว่าจะไปหยอกบ่เกินบ่
แต่ว่ามาอยู่คือว่าแหละเพิ่นก็จนไปไสก็ถามหาอยู่ซั้นแหละ
อืม ส่ำพอเนาะ
แม่สาวพากันฮักมาอยู่นั่นล่ะบ่าว
เราอาจสิลืมเราอาจสิลืม เพราะว่าอีแม่ก็เคยเว้าสู่ฟังอยู่ดอกครับ
ลืมแล้วเจ้ายังน้อยเด้เจ้ายังน้อย ยังน้อย ที่เราก็เที่ยวมันเรื่อยเนาะ มาเจ้าเกิดใหม่แล้วก็มาเรื่อยเด้ที่อยู่บ้าน
แต่เจ้ามาอยู่นำอีแม่น่ะ เลาร้ายเก่งอยู่บ่
บ่ เลาบ่ค่อยร้ายดอก บ่ค่อยเว้าจักเทื่อดอกน้าสาว
อืม
บ่ค่อยเว้าจักเทื่อ ใช้นั่นนี่เด้อไปเฮ็ดเวียกงานเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ถูกใจว่าซั่นซะเพิ่นเลยบ่ฮ้ายบ่
น่าแพงเนาะ
แม่น
น่าแพง
พ่อเฒ่าก็แพงคือกันพ่อเฒ่าใหญ่ ถามหานั่นแหล้ว
อืม
มีแต่เราน่ะมาอยู่นำเพิ่นเพิ่นบ่ร้าย
กายน่ะฮ้ายเบิด
แม่น
อืม
<laughs> เซยเราบ่ได้เพิ่นบ่ค่อยร้ายจักเทื่อดอก ใช้ไปไสก็ไป ไป แต่กี้เพิ่นบ่สิเล่นคือเดี๋ยวนี้เนาะเป็นเด็กน้อยก็
ก็แม่นแหละ
อืม
บ่ได้เล่น
เฮ็ดแต่เวียกเนาะ
แม่นเฮ็ดแต่เวียก
บ่แม่นสิมีโทรศัพท์เล่นคือคุมื้อนี้เอ้ยแต่กี้นะ
ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่ปวดอยู่แล้วตื่นมานะ
อืม
ตื่นมาก็ไปหาปูหาปลาเนาะแตะกี้นะตึกเบ็ดตึกก้างหาใส่เบ็ดนำไร่นำนา
โอ้ยมันม่วนอยู่โคกพู้นแหล้ว อืม
บัดเอาเมียเด้อน้าสาวช่วยอยู่บ่ เพิ่นช่วยอยู่
น้าสาวบ่
อีแม่น่ะ
บ่จื้อซ้ำนะ
ซอยตำอันนี้แหล้วเพิ่นก็เออ
ซอยธรรมดาได้ติ
เลาช่วยอิหยังอะน่ะ
แม่น
บ่จื้อซ้ำ
เลาช่วยเงินนี่บ่หรือช่วยอิหยัง
แม่นใช้แต่เงินนี่แหละแนวอื่นเพิ่นก็บ่มีเออแม่นแบบนี้แหละ
ผูกคอต่อแขนธรรมดานี่บ่จักแล้วเราก็ได้ อือ
บ่ได้ซอยโอ้นั่นนี่เออทุกอย่างเพิ่นก็บ่มี
ก็บ่ได้จัก
มีแต่หาผูกคอต่อแขนแม่น
ของเราก็บ่ทันได้มีเนาะยาม
ของอีแม่เลาก็บ่ได้มีหยังมีแต่งัวแต่ควายหั้นแหละอีแม่ก็
ช่วงนี้ทันได้มีพิสัง อือ
แม่น
แม่น
อืม แต่กี้
แต่กี้ซอยดอมก็ง่ายหั้นเด้
โอ้ยเงินค่าดองมันก็บ่หลายเนาะ
อืมสิบกีบซาวกีบมันก็แพงเด้ช่วงนั้นอืม
จะคิดเบิ่งค่าดองสี่แสนกีบ
อืม
บ่ได้หลายเธอได้ไปได้สิบกีบเช้ากีบตะกี้นะ
ช่วงเราเอาเมีย แม่นเป็นราคา
ได้สิบกีบไปบุญนี่ปัดโธ่สุดใจ
อืม
อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะอ้ายเลาก็
ค่าดองเราสี่แสน
ทำการทำงานได้พี่น้องเอ๋ย เนาะ มีนั่นมีนี่ก็ขนให้ลูกไปเรียนจนเบิดบ่
แม่น
แม่น
ขายจนเบิด
โอ้
บ่ได้ยังเลยงัวก็ยังมันจักโต
มีลูกชายอยู่สองคนแต่ลูกชายก็เอาเมียเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ขาย เรียนจบแล้วก็ไป
แม่น
แล้วก็เรียนจบ
มันบ่ได้เฮ็ดเวียก
อืม
ส่งพ่อกับแม่น่ะส่งเรียนน่ะจนบ่เหลือหยังพ่อกับแม่น่ะ
เรียนจบ
เรียนจบบ่มีบ่อนลงแม่นบ่พี่
แม่น
แม่น
น่ะ
บ่มีหม้องลงแล้วก็พ่อก็มาเป็นแล้วก็
ลง
เขาเจ้าก็ให้เข้าอยู่เฮ็ดเวียกนะหั้นนะ
หลังจากที่เรียนจบแล้วนั่นล่ะบัดนี้มันบ่มีบ่อนทำงานพี่น้อง หลายคนก็น่าสิรู้อยู่บ่ต้อง
แม่น
แม่น
อธิบายยาวตัวนี้ก็
แม่นแม่น
อยู่กรุงเทพ
บ้านเรา
เออ
อยู่ลาวเนาะ
ทำงาน
แม่น
เขาพู้
อืม
เวียงจันทน์
ก็สิยากแหน่คืออย่างที่รู้กันหั้นแหละ
อืมแม่น
อยู่ลาว
แม่นบ่ต้อง
เว้าหลายก็สิขายอั่นบ้านตัวเองหั้นนะก็เลยบ่เว้าดีกว่า
ขายหน้า ประเทศชาติเจ้าของเนาะเออบ่เว้า
เออ
อือ
อืม